สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่ด้วยกันกับผมเช่นเคยกับ ไทม์แอนฟิลด์ กับ 3 ตัวติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับค่ำคืนนี้วันอาทิตย์ครับคุณผู้ชมโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลหนาแน่นคับคั่งและฟาดแข่งกันหลายคู่หลายสนามครับ5ลีกใหญ่วันนี้ลงกันครบถ้วนอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของผลงานครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องพูดถึงดีกว่าครับผลงานในครอบครัวของ ไทม์แอนฟิลด์ เจนจัดอยู่แล้วครับคุณผู้ชมไม่เป็น2รองใครนะครับและในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาติดตามในกลุ่มครอบครัวของ ไทม์แอนฟิลด์ ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ @tm09 ครับคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วรับหนังสือไปเลยครับหนังสือเทคนิคการดูราคาฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็นสูงแรกสูงเต็มหน้าแฮนดิแคป1x2นะครับเอาไปเป็นอาวุธลับสำหรับพี่ๆกันได้ในทุกคนครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ3ตัวเน้นๆติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์เอามาฝากพี่ๆเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับเป็นอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นกันที่คู่ที่1กันเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เซาแธมป์ตันครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมครับด้วยการเปิดตัว 1.5 บ่อน้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.78 นะครับที่ลิเวอร์พูลเปิดมาเหนือกว่า 1.5-2 บ่อน้ำอยู่ที่ 0.99 นะครับ over score เปิดมาอยู่ที่ 3-3.5 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่ 0.94 นะครับ 3.5 บ่อน้ำอยู่ที่ 1.16 ครับคุณผู้ชมครับเรามาดูผลงานกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับจากการเจอกันมา 5 เกมของคู่นี้นะครับก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ5เกมที่ผ่านมาก็ลิเวอร์พูลได้ชัยไปถึง4เกมเสมอกันไป1เกมนะครับโดยที่ด้านของเซาแธมป์ตันเนี่ยไม่เคยเอาชนะด้านของลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของผลงานนะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับผลงานจาก5เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาได้ชัยมา2เกมพ่ายแพ้ไป3เกมนะครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนด้านของวูฟแฮมป์ตันนะครับพ่ายแพ้ไป 2-0 ได้ชัยเหนือด้านของเอเวอร์ตัน 1-0 ได้ชัยเหนือด้านของสโต๊ก 3-2 นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 แพ้ต่อด้านของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ3-2 ก็ถือว่าผลงานเริ่มดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับส่วนด้านของลิเวอร์พูลนะครับผลงานเจนจัดชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็มีหลุดพ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียวคือนัดที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ต่อด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเปิดฤดูกาลมานะครับส่วน5เกมให้หลังที่ผ่านมาพวกเขาได้ชัยมา4เสมอไป1เกมคือนัดที่เสมอต่อด้านของอาร์เซนอลนะครับที่เหลือก็ได้ชัยเหนือแอสตันวิลล่าได้ชัยเหนือเลเวอร์คูเซ่นได้ชัยเหนือไบรตันแล้วก็ได้ชัยเหนือด้านของไบรตันอีก1เกมนะครับคุณผู้ชมครับอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนเซาแธมป์ตันเองเนี่ยก็รั้งอยู่บ๊วยของกลุ่มตารางนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถลุงประตูคู่แข่งไปแล้วถึง21ประตูนะครับคุณผู้ชมครับเฉลี่ยแล้ว2ประตูต่อ1เกมนะครับในขณะที่ทางด้านของเซาแธมป์ตันเองเนี่ยเสียไป21ประตูเช่นเดียวกันนะครับได้เสียเท่ากันครับคุณผู้ชมครับเซาแธมป์ตันเสียไป21ประตูนะเฉลี่ยแล้วเสีย2ประตูต่อ1เกมนะครับเซาแธมป์ตันเนี่ยจาก11เกมที่ผ่านมาได้ชัยมาแค่เกมเดียวนะครับพ่ายแพ้ไปถึง9เกมนะครับคุณผู้ชมครับขุมกำลังวันนี้นะครับก็ คาดว่าจะเป็นชุดเดิมนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะเปลี่ยนแปลงทางด้านของแบ็คขวานะครับน่าจะใช้ทางด้านของเจ้าจูน้อยแบสลีย์มาแทนทางด้านของเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของอาริซอนเบเกอร์นะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะใช้งานทางด้านของคิเรเฮอร์นะครับผู้รักษาประตูเฝ้าเสาไปก่อนนะครับแดนกลางก็จะประกอบไปด้วยโซบไลนะครับเคอร์ติสโจนกาเฟนแบกนะครับปีกขวาก็เป็นโมเมซาร่าปีกซ้ายเป็นริกักโปนะครับหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของดาวินนูเยสนะครับส่วนแผงหลังเนี่ยนะครับก็จะนำทัพโดยทางด้านของเวอร์กิลฟาวไดนะครับเป็นเซนเตอร์คู่กับโกนาเต้นะครับ ปีกซ้ายก็จะเป็นทางด้านของซิมิคาชครับคุณผู้ชมครับดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ ลิเวอร์พูลยังไงก็ยังดูเหนือกว่าในทุกๆด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิตินะครับแล้วยิ่งได้ข่าวว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยไปสะดุดพ่ายแพ้ต่อด้านของสเปอร์ถึง4-0ในบ้านนะครับทำให้ลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้เนี่ยพวกเขามีแรงฮึดแรงใจครับคุณผู้ชมวันนี้3แต้มถ้าลิเวอร์พูลทำได้จะหนีห่างที่2ที่3ที่4ไปค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับจากการเปิดตัว 1.5 มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชนะแน่นอนครับลุ้นหาประตูที่2นะครับไปลุ้นเชียร์ด้านของลิเวอร์พูลในคู่ที่1กันครับไปลุ้นต่อในคู่ที่2ครับคุณผู้ชมวันนี้อิปสวิชทาวน์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับจากการเปิดตัวครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวมาอยู่ที่ 0.5-1 นะครับต้องการ1ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง2ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับคุณผู้ชมบ่อน้ำอยู่ที่ 0.76 1 ช่วงตัวบ่อน้ำอยู่ที่น้ำเต็มครับคุณผู้ชมครับ over score นะครับจากการเปิดตัวอยู่ที่3ช่วงตัวนะครับบ่อน้ำอยู่ที่ 0.90 นะครับ3-35 บ่อน้ำล้นนะครับผู้เสมออยู่ที่ 4.19 นะครับกดทางด้านของอิปสวิชทาวน์ชนะอยู่ที่ 4.45 นะครับกดแมนเชสเตอร์ซิตี้ขออภัยครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอยู่ที่ 1.61 นะครับ ตรงนี้สวยมากนะคุณผู้ชม rate ตรงนี้สวยมากนะครับ 1.16 นะครับมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะชนะ rate นี้ได้นะคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูลูกทีมของอาโมริมกันหน่อยนะครับ อาโมริมวันนี้จะคุมทีมเป็น เกมนัดแรกนะครับของเขานะฮะตั้งแต่ย้ายมานะครับในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรูเบนอาโมริมนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับในการเจอกันมาก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจาก2เกมที่เจอกันมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าทั้ง2เกมเลยนะครับชนะ 3-0 ชนะ 1-0 นะครับในขณะที่ทางด้านของผลงานของอิปสวิชครับคุณผู้ชมครับ5เกมที่ผ่านมานะครับพวกเขาได้ชัยมา1เกมนะครับคือเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาเนี่ยไปชนะทางด้านของสเปอร์นะครับแบบช็อกโลกเหมือนกันนะครับสำหรับด้านของอิปสวิชนะครับที่เหลือก็เป็นการพ่ายแพ้ไปถึง3เกมเสมอไป1เกมนะครับ ในขณะที่ด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นลุดฟานิตลอยนะครับที่คุมทัพนำทัพมานะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ชัยมา 3 เกมเสมอ 1 และหลุดพ่ายแพ้ไป 1 เกมเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาก็ อัดทางด้านของเลสเตอร์ไปถึง3-0นะครับแล้วก็ได้ชัยเหนือด้านของ PAOK 2-0 นะครับเสมอกันด้านของเชลซี 1-1 นะครับได้ชัยเหนือด้านของเลสเตอร์ซิตี้อีก 1 เกมนะครับก็คือในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับ5-2นะครับขุมกำลังวันนี้นะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับนี่ครับจะได้เห็นแผนการของอโมริมแล้วหลัง3นะครับที่คาดการไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับอโมริมเนี่ยชอบแผนการนี้มาตั้งแต่คุมสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในขณะที่ด้านของอิปสวิช ทาวน์จะมาในรูปเกม 4-2-3-1 นะครับโอ้โหดูจากนี้ครับคุณผู้ชมผมว่าค่อนข้างดูดีนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาแบบรุกเต็มตัวนะครับผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นหน้าของโอนาน่านะครับแดนหลังเนี่ยจะใช้เป็นหน้าของมาติเนสนะครับอีวานนะครับแล้วก็ด้านของเดลิทนะครับ กลางเนี่ยจะผสมผสานให้คุณผู้ชมครับใช้เป็นด้านของคาซิมิโร่นะครับยืนเป็นกลาง คอย support ในด้านของเฟอร์นันเดสกับทางด้านของอามัดเดโลนะครับให้รัดฟอร์ดเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าตัวเดียวเลยนะครับไหนๆก็ขี้เกียจวิ่งอยู่แล้วนะครับก็ให้ยืนแม่งเป็นหน้าเป้าคอยยิงอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับดูจากขุมกำลังครับคุณผู้ชมครับก็น่าจะเป็นในด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ การมาของอโมริมนะครับผมเชื่อว่าจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีระบบเกมที่น่าดูมากขึ้นนะครับเกมรุกน่าจะดุดันมากขึ้นนะครับและการเจอกับอิปสวิช ทาวน์เนี่ยมองว่าไม่ใช่งานยากอะไรนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมกำลังดูดีกว่านะครับแล้วก็จากการเจอกันมาก็ทำได้ดีกว่าวันนี้ข้อแม้1ประตูอิ่มครึ่ง2ประตูอิ่มเต็มมองว่า3แต้มอยู่ที่หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นเชียร์ไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในติดดาวคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับไปลุยกันต่อในติดดาวปิดท้ายในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมวันนี้นาโปลีนะครับในฟุตบอลกันโซซีรีอาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ AS โรม่านะครับแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับจากการเปิดตัวครึ่งช่วงตัวนะครับนาโปลีน้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.74 นะครับ 0.5-1 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่ 0.95 วันนี้ข้อแม้ของนาโปลีครับขอแค่ประตูเดียวอิ่มเลยนะครับ over score จากการเปิดตัว 2.5 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่น้ำเต็มเลยครับคุณผู้ชม 1.00 นะครับ2-2.5 บ่อน้ำแห้งอยู่ที่ 0.75 ครับคุณผู้ชมนะครับกดทางด้านของนาโปลีชนะนะครับบ่อน้ำแห้งอยู่ที่ 1.74 นะครับกด AS โรม่าชนะอยู่ที่ 4.42 นะครับผู้เสมออยู่ที่ 3.55 มีโอกาสจบเสมอได้เช่นเดียวกันนะครับผลงานคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับจากการเจอกันมา 5 เกมที่ผ่านมานะครับมาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ5 เกมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นทางด้านของนาโปลีนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับนาโปลีได้ชัยมา2โรม่าได้ชัยมา1เกมเสมอกันไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านของนาโปลีนะครับย้อนกลับไปในเดือน เมษายนนะครับปีนี้นี่เองนะครับเสมอกันไปที่2-2นะครับในขณะที่ด้านของผลงานนะครับผลงานของเจ้าบ้านนะครับจาก5เกมที่ผ่านมาในรังนะครับไม่พ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับได้ชัยมาถึง4เกมนะครับมีนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาตาลันตานะครับหลุดพ่ายแพ้ไป3-0ที่เหลือก็เป็นการได้ชัยเหนือเลเช่มา 1-0 ได้ชัยเหนือโคโมมา 3-1 ได้ชัยเหนือมาซ่ามา 2-0 และได้ชัยเหนือด้านของปาเรโม 5-0 ถือว่าในบ้านของนาโปลีฤดูกาลนี้ไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับในขณะที่ด้านของโรม่านะครับเกมเยือนของโรม่าฤดูกาลนี้ยังเป็นจุดบอดไม่หายครับคุณผู้ชมครับด้วยการที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ไปถึง3เกมเสมอมา2เกมและสะกดคำว่าชัยชนะไม่เจอเลยแม้แต่เกมเดียวครับคุณผู้ชมครับจาก5เกมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดนะครับก็ไปเยือนทางด้านของเวโรนาพ่ายแพ้เวโรนามา 3-2 นะครับพ่ายแพ้ต่อฟิออ 5-1 นะครับเสมอนะของมอนซ่า 1-1 พ่ายแพ้ต่อด้านของอัฟบอกมา 1-0 เสมอต่อด้านของ จิโรนามานะครับเจนัวขออภัยนะครับ1-1นะครับมาดูอันดับตารางคะแนนครับคุณผู้ชมครับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยนะครับนาโปลีอยู่ที่1ของกลุ่ม นะครับแข่งไปแล้ว12เกมนะครับชนะ8เสมอ2แพ้ไป2เกมนะครับมี 26 คะแนนนะครับรั้งอยู่หัวตารางนะครับ แล้วก็ถลุงประตูแข่งไปแล้วเนี่ยถึง19ประตูเสีย9นะครับในขณะที่ด้านของโรม่าเนี่ยแข่งไปแล้ว12เกมเช่นเดียวกันนะครับชนะแค่3เกมเท่านั้นนะครับเสมอไปถึง4และพ่ายแพ้ไปถึง5เกมนะครับยิงประตูได้เนี่ย14ประตูแต่ว่าเสียไปถึง17ครับคุณผู้ชมครับหลังอยู่ที่12นะมีอยู่แค่13แต้มเท่านั้นฤดูกาลนี้ผมจะบอกเลยว่าโรม่าเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่หลังรั่วมากๆและหลังแย่มากๆครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะยิงคู่แข่งได้ก็ตามนะแต่ว่าหลังของพวกเขาเนี่ยไม่ดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับจากการดูจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผลงานของโรม่านะครับก็ยังเป็นจุดบอดนะครับในการออกไปเยือนคู่แข่งในขณะที่ด้านของนาโปลีเองนะครับจุดแข็งของพวกเขาเลยคือการเล่นในบ้านนะครับซึ่งต่างกันแบบชัดเจนฉะนั้นแล้วครับฟุตบอลคู่ที่3นะครับติดดาวนะครับผมยังมองว่าวันนี้นาโปลี3แต้มแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ฝั่งของนาโปลีในติดดาวคู่ที่3กันครับและนี่ก็คือ3คู่ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่24นี้ครับคุณผู้ชมครับมีอะไรกันบ้างเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับคู่ที่1ครับให้เลือกเชียร์ประฝั่งของลิเวอร์พูลครับมองแล้ววันนี้3แต้มอยู่ที่ด้านของลิเวอร์พูลแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงจูงใจหรือว่าในเรื่องของเทคนิคและขุมกำลังดูแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าหลายขุมครับวันนี้มองว่าลิเวอร์พูลมีถึง 2-3 ประตูให้เห็นเลือกเชียร์ประฝั่งของลิเวอร์พูลในคู่ที่1ครับส่วนในคู่ที่2ครับวันนี้ครับอิปสวิช ทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคุณผู้ชมครับเกมนัดแรกของอาโมริมเชื่อเหลือเกินว่าไม่น่าจะใช่งานยากอะไรครับคุณผู้ชมครับด้วยการไปเยือนในด้านของอิปสวิชในขุมกำลังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีก็ดูดีกว่าในหลายขุมครับคุณผู้ชมครับวันนี้ข้อแม้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ1ประตูอิ่มครึ่ง2ประตูอิ่มเต็ม มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับเลือกเชียร์ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคู่ที่2ครับและติดดาวปิดท้ายในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมวันนี้กันโซซีรีอา1คู่ที่หยิบยกขึ้นมาครับนาโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS โรม่าครับคุณผู้ชมด้วยข้อแม้ของนาโปลีวันนี้ต้องการแค่1ประตูเพื่ออิ่มเลยครับคุณผู้ชมครับเครื่องหมายการค้าของนาโปลีเนี่ยก็คือการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งและดุดันครับคุณผู้ชมในขณะที่ด้านของโรม่าเองเนี่ยนะครับพวกเขายังมีปัญหาในเรื่องของเกมรับและการออกไปเยือนคู่แข่งอยู่เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วมองว่าวันนี้นาโปลีดูดีกว่านะครับในการเล่นในบ้านมองว่ามี3แต้มให้เห็นเลือกเชียร์ในฝั่งของนาโปลีในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ3ตัวติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนใครที่อยากจะตามตัวเน้นตัววีหรือชุดของการเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมรวมไปถึงฟุตบอลสดครับติดตามกันได้ในกลุ่มครอบครัว VP ของ ไทม์แอนฟิลด์ แล้วเจอกันข้างในนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีเล่นฟุตบอลอย่างมีสติแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ